พุทธเจ้าตรัสห้ามคือพระเทวทัตเป็นผู้เสนอให้พระนี่งดฉันเนื้อ ให้เป็นการฉันมังสวิรัติด้วยซ้ำไปฉันแต่ผักพระพุทธเจ้าตรัสห้ามเลย เราไม่รับรองเราไม่เห็นด้วย ท่านตรัสเลยเธอเนื่องด้วยชีวิตชีวิตเธอเป็นอยู่ด้วยผู้อื่นจงเป็นผู้เลี้ยงง่ายเถิด เพียงแค่เธอไม่เห็น ไม่ยินดี นะในเนื้อนั้น ในสัตว์นั้น ไม่เห็นการฆ่า ไม่ได้สั่งให้ลงมือฆ่าไม่ยินดีในการฆ่าเอาธรรมมาถวายเธอจงเป็นผู้เลี้ยงง่าย ด้วยการขบการฉันชนิดนั้น แต่จะพูดในภาษาหลวงปู่มั่นยิ่งพูดหนักเลยนะหลวงปู่มั่น เมื่อก่อนมันจะมีพระที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนั่นแหละ ไปกินเจไง นะ บอกไปกินเจปุ๊บก็ มาหวานล้อมหมู่คณะไปกินเจอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยมีเหตุผลมาสนับสนุนมากมายทีนี้หลวงปู่มั่นพูดขึ้นมาคำหนึ่ง ควายคือสิบรรลุธรรมเบิดนั่นแหละ <laughs> ควายนะ ควายมันคงบรรลุธรรมหมดแล้วเพราะมันกินแต่หญ้ามันไม่ได้กินเนื้อเลยหลวงปู่มั่นนั้นพูดหนักมากเลยนะ โอ้โหสะเทือนเลยนะพระองค์นั้นตั้งแต่วันนั้นมาท่านก็เลย เริ่มกินเหมือนที่หมู่คณะกินท่านกินใหม่ๆท่านก็อ้วกเลยนะไม่เคยกินเนื้อพอกินใหม่ๆปุ๊บมันจะอ้วกมันจะคาวมันจะเหม็น